คุณร้องหน่อยค่ะร้อง Happy Birthday หน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday
Happy Birthday บายบุญต้นบุญ <laughs> ชักเละ <laughs> ดูพี่
มันกลับมาอีกแล้ว
ยังดูพี่ต้นมาดิ ดูพี่ต้นเลยชักเริ่มเละแล้ว
ชุดจะเละหมดแล้วต้น
ไปแล้ว
ครับครับครับดูนี่
วิ่งมันมาแล้ว
<laughs>
อุ้ย มันดับแล้วต้น
มันหลับแล้วมันหลับแล้วเอาว่ามันมาแล้ว เอาว่าไป เอาว่าไป
นี่ นี่คนอยากเป่าวันเกิด
กระเป๋า
อยากแกล้งหลานเนี่ย เนี่ยเนี่ยของจริง แกล้งได้ทุกเรื่องและแกล้งได้ตลอดเวลาด้วยเนี่ย หลานไม่ชอบแล้วทุกวันเนี่ย
ไม่ชอบหน้า
บอกอัพฟ้าไปอัพฟ้าไป อะ
เอาไปนะแม่ข้าววันนี้คือบ่
บอไป
ไหนต้นเจ้าของวันเกิดใบบุญกับต้นบุญ
เฝ้าไปเฝ้ามา เอาเกือบกูไปใส่กู
ไปเก็บเป่าแล้ว เป่า
อยู่ใต้อันนั้นไงอยู่ใต้นั้นน่ะ
เอา กูไม่ข่างหรือ
ช่วยกันเป่าแล้วสองคนเร็ว
เละหมดแล้ว
ช่วยกันเป่าเร็ว
เออมันอยู่ใต้เนี่ยก็ไม่หัดดูเอาแม่
เยี่ยนหรอกเกือบกูหาบ่พอกู
นี่เนาะ
มึงจะไปเหยียบหัวหมาแล้วบุญมึงว่าที่เหยียบหัวเนาะ
โอ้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 
Happy birthday to you.
เดี๋ยวพี่บุญมาฟ้าเช็ดปากให้ อืมโอเค
ผู้ผู้ผู้เฝ้าไทย